จ๋า มันเปิดไม่ได้เหรอลูก
ค่อยออกไปตรงนี้ดีกว่า ออกไปได้
ออกไม่ได้เลยเหรอ
ออกไปดูดีกว่า
ออกประตูดีกว่า <laughs> เฮ้ย ลิงน้อย ลิงน้อย อ๊ะ มาแล้วเหรอ
หนูรักยายแตนที่สุดนะ
หนูรักยายแตนที่สุดเลยมานะพี่น้อง จ๋า
หนูรักพี่ปีนะ
จ้า อะไร
แม่ไปด้วย แม่เปิดประตูไม่ได้ โดนจับหนู โดนจับแม่
อาทิตย์ละแล่น
ไม่ไป
แข็งแรงเหมือนกัน แล่น มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่ออกมาได้แล้ว หักเขาเหมือนแม่ นั่ง นั่งดีกว่า เอ้ย ดูน้องเพชรนั่ง อ่ะ พี่พลอยไปนั่งด้วย อ่ะ ไปนั่งด้วย อ่ะ นั่งด้วยกัน โอ้ย นั่งพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ย ไหวไหม โอ้ โอ้ย น่ารัก
ไม่มีคนรักแม่เลย
หนูรักแม่แอนไหมลูก โอ้ หนู แม่ไหน แม่นอน อันนี้พี่พลอยเหรอน่ะ พี่พลอยทำอะไรน่ะ เอา อย่าแย่งลูก อย่าแย่ง ยายบอกให้ขอไง อ่ะ หนูต้องขอเอา หนูอย่าแย่ง นะ ไหม ไปไหน
พาทวดดีกว่า
ดูพี่พลอย มีใครรักยายแตนมั่งนะ
ไม่
โอ้โห เอาอีกแล้วเหรอ มันดูไม่มีคนรัก ไม่รักยายแตนเลยเหรอคะ <laughs> รักแม่แอนไหมคะ อุ๊ย เอ้า ยังไง แม่มา ยี่ป้า ป้า พี่มา มาเมื่อไหร่อ่ะ ไม่เห็นเลยแม่ ถ้ามาทางนี้
โอ๊ย
คุณตาเอาให้ น่าสงสารนะ หนูเหมือนไม่รักคุณตาเหรอ รักคุณตาหน่อยนะ เนี่ย อร่อยไหมคะ
ไม่
โอ้ย ไม่เอาค่ะ พูดอย่างนั้นไม่น่ารักเลย ไม่ค่ะ ก็ได้
ไม่ค่ะ
จ้า อุ้ย ไม่ทำสายตาอีก ไม่รักยายแล้วเหรอ ไม่รักยายแตนแล้วเหรอคะ ยายแตนน้อยใจแล้วนะ ยายแตนร้องไห้แล้วนะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงรถน้าอาร์ตเหรอ อุ้ย อะไรอ่ะ
หมา
ฮะ หมามาขี้ หมามาเยี่ยว หมามาเที่ยว หมาออกกำลังกายไง
หมามาหาพลอยหน่อย
<laughs>
หมามาหาพลอยหน่อย
น่ากลัวนะ น่ากลัวนะ ไม่ใช่หมาเรา หมา ไปแล้วเข้าบ้านกัน น่ากลัวมาก ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านเร็ว ไปบ้าน ไป เข้าบ้าน เข้าบ้านเร็วๆ ไป เข้าบ้าน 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 น่ากลัว เฮ้ย หมาตัวใหญ่มาก หมาตัวใหญ่มาก ไป เข้าบ้าน เอ้า ใครมา <laughs> แม่มา แม่มา โอ้ หนูไปได้หมวกมาจากไหนอะลูก ไปเข้าบ้าน โอ้ หมอกระต่ายด้วย ไป มีกระต่ายด้วย เข้าบ้าน ไปเข้าบ้านกัน
หนูล้ม
หนูล้มยังไง เว้ย มีกระต่ายด้วยเหรอ ใครเอากระต่ายมาให้หนู
แจน
จ๋า โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เข้าบ้านก่อน มาหม่ำก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าออนกินด้วย